ทุกคนจ๋าหลังจากที่ทอดเย็นแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวข้านี้เฮามาปรุงกันนะคะว่า มาปรุงน้ำตาลกันเลยจ้า ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะพี่น้องแล้วก็นี่เลยจ้ะน้ำตาลของเราลงใส่เลยค่ะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะพี่น้องจ้ะที่พี่น้องเห็นนี่ก็จะเป็นงาเด้อจ้ะก่อนหน้านี้เราขัวงานะคะพี่น้องขัวหน้าหอมแล้วเลยรสชาติปลาแล่มปลาแล่มเกลือนิดหน่อยจ้ะปิดปิดแก๊สเลยพี่น้องปิดไฟเลยจ้ะค่ะนี่เป็นน้ำเชื่อมให้เราแล้วนะคะทองของเราลงใส่เลยจ้ะอืมก็เอาง่าเอานะคะพี่น้องจ้ะงาที่คั่วแล้วลงคลุกเคล้าใส่กันเลยจ้ะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะอืมหอมมากเลยค่ะทุกคน ฟักทองฉาบของเราก็จะหอมหวานอร่อยเลยจ้ะค่ะนี้เรียบร้อยค่ะทุกคนจ้ะบอกเลยว่าหอมมากจ้ะทุกคน เรียบร้อยจ้ะทุกคนคะได้เรียบร้อยแล้วจ้ะฟักทองฉาบของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะหน้าตาอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน นี่ตักพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนชิมด้วยว่าอร่อยไหมกรอบหอมงาค่ะ กรอบหอมอร่อย อร่อยมากค่ะทุกคน หอมงา หอมงาคั่ว แล้วก็มีกลิ่นของฟักทองนิดหน่อยจ้ะ ซึ่งเป็นรสชาติที่ดีมากๆนะคะ เป็นการฉาบ ฉาบฟักทองอีกแบบหนึ่งที่กรอบอร่อยค่ะทุกคน รสทอดกรอบแล้ว แล้วก็จะไม่เอาเข้าตู้อบแล้วนะคะ พอแค่นี้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาเข้าตู้อบก็สามารถเข้าตู้อบได้ ยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ แต่ของเราโอเคแล้วค่ะทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ อร่อยจ้ะ บอกเลยว่าอร่อย อืม